เกิดอะไรขึ้นช่อง 3 ช่อง 7 หยิบละครดังมารีรันชนกัน ถือว่ารีรันพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายกับช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา อยู่ดีๆ ช่องใหญ่ระดับเบอร์ 1 และเบอร์ 2 ตัดสินใจรีรันก่อนกลางปี ทั้งๆที่ยังมีละครในมืออีกเพียบ ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร โดยช่อง 7 หยิบวงเวียนหัวใจที่เคยออกอากาศไปแล้วเมื่อปี 2564 ตอนนี้ออนแอร์ไปได้ 4 ตอน หลังจากนี้มาดูว่าพลังแห่งการรีรันจะเป็นไปได้ถึงเลขไหน ด้านช่อง 3 HD ก็งงหนักกว่าเดิม เพราะอัปเดตผังแล้วเรียบร้อยว่าละครที่จะมา ชายแพทย์สยา คือเรื่องเรือนธาตุแต่ก็มาเปลี่ยนแบบทันทีทันใจในช่วงก่อนออนแอร์ไม่นานว่าขอรีรันคือเธอ ละครที่เพิ่งจบไปเมื่อปลายปี 2565 หลังจากนี้มาดูว่ารีรันอีกครั้งผลตอบรับจะเป็นอย่างไร สิ่งที่น่าเสียดายคือถ้าใครติดตามเรตติ้งบ่อยๆ จะรู้ว่าช่อง 3 HD กำลังจะมีจังหวะในการกอบโกยเรตติ้งในช่วงวันศุกร์ สาเหตุไม่ต้องพูดเยอะ อีกช่องออนแอร์มวย ตัวเลขเรตติ้งช่อง 3 ในวันศุกร์ก็เลยมากขึ้นกว่าปกติ บางสัปดาห์มากขึ้นถึง 50% เลยล่ะ เลยไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่ใช้จังหวะนี้คว้าเรตติ้งมาไว้ในมือมากขึ้น หลายเสียงบอกว่าหรือสาเหตุบอกว่าน่าจะมาจากที่ช่อง 7 HD ได้ลิขสิทธิ์การแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 ก็เป็นได้